เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการ review เกม Phoenix Wright Ace Attorney หรือว่า ทนายสุดเทพอะไรที่ ก็ช่างมันนะครับ โอเคลุยกันต่อเลย เรามาเจอกับอี ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ แฟรงค์ซาวิดนะครับ กับ ทนายฝั่งมันก็คือ <laughs> อีนี่วินสตันเพจ จะเป็นอย่างไรต่อไปก็มาดูกันเลยดีกว่า อย่าลืม subscribe นะครับ subscribe ช่องนะครับ correct จริงป่ะ โอ้โจจริงจริงหนังสือพิมพ์ใช่ใช่ ถ้าทำหน้าตบด้วยรองเท้า อย่าเดา รูปปั้น นักคิดทุบหัวแม่งเลยศาสตร์ แต่ตัวฟ้าประหลาดนี่ก็ซานตาคลอส คุณซาวิด You may proceed with your testimony คุณน่ะtestimony แปลว่า test หลักฐาน ขอหลักฐานด้วยนะครับ ได้โปรดบอกศาลด้วยว่าคุณเห็นอะไรในวันที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมขึ้นมา หลักฐานของพยาน What the หมายความว่าไงเนี่ย อะไรหลักฐานอะไร เดี๋ยวกูยิงแสกหน้าไอ้สัตว์มีเป้าหมายด้วยให้เล็งด้วย ฉัน เคยไปแต่ละห้องต่อห้องเพื่อที่จะเคาะตัวทุกห้องนะครับเพื่อที่จะขาย อยากจะพิมพ์มั้ง subscription ขาย subscribe ให้คนอื่น ไม่ใช่แล้ว แล้วฉันก็พบผู้ชายคนหนึ่งอ่ะหนีออกจากอพาร์ตเมนต์อ่ะ โอ้โห ภาพดีเลยฉันคิดว่าเขาต้องรีบมากแน่ๆเลยเพราะว่าเขา เปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ มันดูแปลกนะ ก็ฉันก็เลยเข้าไปดูในห้องนั้นอ่ะ ฉันก็เห็นเธอนอนอยู่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะไม่ขยับเลยตายห่าแล้ว ฉันตกใจแล้วก็ and found myself and I quite in fright and found myself unable to go inside หมายความไง อะไรคือ IQUA ฉันตกใจ in fright กลัวปะตกใจฉันตกใจแล้วก็พบว่าตัวเอง เข้าไปในห้องไม่ได้ทำไมวะทำไมเข้าไปไม่ได้อะ ไม่เข้าใจทำไมเข้าไม่ได้ ฉันเลยคิดที่จะโทรศัพท์หาตำรวจเลย อย่างก็ตามโทรศัพท์ ที่อพาร์ตเมนต์ของเธอใช้งานไม่ได้เอาเวรกรรมอันนี้ใช่ไหม ฉันเลยไปที่สวนสาธารณะแล้วก็พกมันก็ไปใช้โทรศัพท์สาธารณะแทน ฉันจำเวลาได้เลยมันตอนบ่ายโมงเป๊ะๆเลย <laughs> น่าตบมาดูรอย <laughs> นี่มันรอยเหี้ยของมึงอะ มึงไม่เป็นอะไรกันแน่มึงเข้าใจหนึ่งเลย The man who ran was out a dog defendant ผู้ชายที่วิ่งออกมาจากห้องอ่ะไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นไอ้จำเลยนี่แหละ เหรอมึงโดนแน่ๆตอนกู ชี้หน้าใส่แน่แล้วชี้หน้าอย่างเงี้ย <laughs> ชี้หน้า ฮึม แรรี่ทำไมเธอไม่บอกความจริงไปล่ะ <laughs> เปลี่ยนหน้าอย่างงี้ละ ถ้าเกิดหลักฐานเป็นงี้ฉันก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะ เอาล่ะทำไมโทรศัพท์ที่ห้องเหยื่อถึงใช้ไม่ได้ล่ะ ศาลในเคารพ ในเวลาที่เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น มีไฟดับ ไฟดับเหรอ ไฟดับไว้ต้องมีอันนี้ถ้าเป็น เสียงไฟดับต้องเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญแน่ๆเลยอ่ะ เอ้ยแต่ไฟดับมันก็ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์นี่นาโทรศัพท์ก็มีไฟหล่อเลี้ยงของมันอยู่แล้วนี่นะ ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับแล้วไง อ๋อโทรศัพท์ไร้สายที่ใช้ไม่ได้โอเคเข้าใจ อ๋อโทรศัพท์ไร้สาย โทรศัพท์ที่คุณซาวิดใช้อ่ะเป็นแบบไร้สายก็เลยใช้ไม่ได้ครับศาลที่เคารพ โอ้ได้ ฉันได้ข้อมูลเกี่ยวกับไฟดับด้วยนะโอ้เย่ Type document submit as ได้หลักฐานจาก EP นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับไฟดับ โอเคไหนดูสิจูจะดูใส่คอจ๋าก็จะดูเอาล่ะคุณไร <laughs> ถึงตากูแล้ว Electricity to เกี่ยวกับรถไฟฟ้าที่ห้องที่ตึกมิสคุณสโตน ที่ ไฟดับตั้งแต่เที่ยงถึง6 โมงเย็น ในวันที่เกิดคดีฆาตกรรมเที่ยงถึง6 โมงเย็นโอเค ต้องใช้รายได้แน่ๆมีพาสปอร์ต กลับมาเมื่อไหร่วันที่30เธอตายตอน4-5 โมงเย็นเธอตาย คือตีแล้วไม่ตายเลยเหรอ มันตายตอนบ่ายโมงเหรอ หมายความว่าไงทำไมวะ ครับครับสารที่เคารพครับ เอาล่ะถึงเวลาที่เธอจะต้อง คานแล้ว <laughs> บอกให้คานอย่างนี้เลย คัดค้านเหรอ เอาล่ะไรจ๋า ถึงเวลาแล้วนะ การตัด เนี่ย แล้วคุณควรทำ <laughs> แล้วฉันควรทำยังไงเนี่ยครับท่าน ทำไมเหรอ เธอต้องหาคำโกหกจากพยานเนี่ยนะ โกหกเหรอทำไม เขาโกหกเหรอ ลูกความนายบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ นั้นแสดงว่า พยานก็ต้องโกหกเลยใช่ไหมล่ะ หรือไม่งั้นก็ลูกความนายก็ผิดจริงอ่ะ อาจจะ แล้วฉันจะพิสูจน์ยังไงว่าเขาไม่ผิดอ่ะ นายมีหลักฐานเลย หลักฐานที่สำคัญเลยอะไรวะเดี๋ยวหลักฐาน มีแล้วเหรอเวลาเหรอเวลาตายใช่ไหม เวลาตายใช่ไหม เพราะว่ามันตายแล้วเนี่ยนะอันไหนวะอันนี้เนี่ย มันตายตอน4มันบอกว่า ตาย 4-5 โมงแต่อีนั่นอ่ะมันบอกว่าบ่ายโมงใช่ไหม ใช่ปะ <laughs> ไม่รู้ว่า compare the witness testimony to ลองดูหลักฐานที่พยานให้มาสิ ต้องมี contradiction แน่ๆเลย contradiction พิมพ์ผิดตรงไหนวะ contradiction ไม่มีสิ่ง ต้องมีสิ่งที่ขัดแย้งแน่ๆเลย เอาล่ะ ลองหาสิ่งที่ขัดแย้งกันระหว่างสิ่งที่ เขา record แล้วก็สิ่งที่พยานให้มาสิ แล้วเมื่อเจอแล้วเราก็ เจอ พยานที่ เอามาค้านได้ แล้วก็ ปาใส่หน้าพยานเลย ก็ได้ กลุ่มเขา record แล้วก็หานะโอเค ผมว่าใช่อะ เนี่ยเวลามันบอกว่า4 โมงถึง5 โมงแล้วอี ไฟดับตอนเที่ยงถึง6 โมงเย็นแต่อีนั่นบอกว่าตอนบ่ายโมงอ่ะ ใช่บอกว่าในนั้นมี ชีวิตเซล ขายหนังสือพิมพ์ ต้องลองดูมันจะมีตัวเลขอย่างนั้นไหมใช่ปะ ลืม save เดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save โอเค เอาละถึงเวลาคัดค้านแล้วตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วค้านกดไงวะ เฮ้ยไม่บอกผมมาว่ามันคืออะไรไง ไม่ กด present นะ เดี๋ยว อ๋อเข้าใจแล้วระบบเข้าใจแล้ว เอาล่ะคือถ้าเกิด รู้ตรงไหนที่คำพูดไหนมันผิดก็คือกด present ใช่ไหม และเพจคืออะไร Hold it Hold it ก็คือ อ๋อ เดี๋ยวนะ Present ก็คือคัดค้าน ส่วน hold ส่วน place ก็คือคำถามใช่ไหม ฉันไปตู้แต่ว่าตู้ โอเค โอเค กูตายแน่ๆเลย <laughs> cross examination ถึงเวลาตัดสินคดีความนี้แล้ว ฉันไปแต่ละห้อง เพื่อที่จะขายหนังสือพิมพ์ อ่ะ ลองพูดเนี่ย ล็อกก่อนสิ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ living and apartment a common site เห็นด้วยเหรอว่า คนนั้นมันออกวิ่งออกจากห้องนั้นเหรอ เธอรู้ได้ไงอ่ะหรือไง เฮ้ คิดรู้สิ เขาดูแปลกแล้วก็เลยแค่นั้นแหละ เขาดูเหมือนโมโหแล้วก็ กลัวในเวลาเดียวกันอ่ะ มันก็เป็นสีหน้าของฆาตกรเลยล่ะ อาจจะ The defense request that the witness refrain from conjecture จำเลย request that refrain แปลว่า ระงับ เป็นสิ่งที่จำเลยสิ่งที่พยาน เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้นน่ะพยานคาดหรือเปล่า ใช่ ก็แค่ที่เขาพูดก็แค่ว่า สิ่งที่พยานเห็นก็คือเห็นว่าเขาคนนั้นอ่ะไอ้ แลรี่อ่ะ น่าสงสัยก็แค่นั้นแหละ ดังนั้นแล้วไงอ่ะ ฉันคิดว่าเขารีบก็เลย อ๋อ อ่าฮะ save อันนี้ก็ยังตกใจได้5 ครั้งเลยผิดได้5 ครั้งนะกับ present คือ I thought he must be in a hurry because he left แล้วกูปลดได้ไหม โหยให้หมดเลย เปิดครึ่งหนึ่งเหรองั้นใช่ไหม ใช่ใช่ประตูเปิดครึ่งหนึ่งใช่ ฉันดูแป๊บนึงนะแต่ว่าไม่มีใคร มาปิดประตูเลยอ่ะ แปลกนะ ในเมืองใหญ่ขนาดเนี้ยฉันคิดว่างั้นนะ แล้วก็ใจแล้วเกิดไงต่อ ฉันเลยดูข้างในอพาร์ตเมนต์ โหยหมดเลย ทำไมถึงทำงั้นน่ะ ประตูเปิดครึ่งหนึ่งก็ ประตูเปิดครึ่งหนึ่งก็ได้ดูอ่ะ ถ้าไม่ใช่มนุษย์เราคงไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม จะบ้าเหรอ We climb mountain because แล้วพวกเราปีนเขาเพราะ มัน มีให้ปีนเนี่ยประตูเปิดอยู่ก็ต้องเปิดก็ต้องให้ดูดิ ใช่ใช่ใครจะไม่ดูนะจ๊ะ ทำไมคุณเพนต้อง รีบนะ รีบพูดตัดนะ เอ๊ะนายก็เลยดูข้างในอพาร์ตเมนต์ไม่น่าเกิดอะไรขึ้นต่อ ฉันพบเธอ ผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ขยับตายแล้ว อยากลองค้านเลยวะ Present อ๋อ Present คือนำอุปกรณ์พวกนี้มาให้ดูใช่ไหม อ๋อ Present ไม่ขยับแล้ว เอาไงดีวะ <laughs> พี เพชรได้หมดเลย อยาก present แต่ไม่รู้ present อะไร รู้ยังว่าเธอตายแล้ว ก็ไม่ฉันคิดว่า ฉันไม่รู้แหละ แต่เธอไม่ขยับเลยอ่ะ แล้วเธอก็เต็มด้วยเลือดด้วย สำหรับคนทั่วไปก็คงเหมือนก็ตายแล้วแหละ โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ฉันก็ไปข้างในแล้วเพราะว่าตัวเองว่า ฉัน ออกมาเองไม่ได้ทำไมออกมาเองไม่ได้ไม่เข้าใจเนี่ย นั้นนายไม่ได้จับเลยใช่ไหม เออใช่ฉันเปล่านะ โอเคแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไป ถ้ามันจับล่ะ ถ้ามันจับแล้วกูต้องทำไงให้มันตัวอะไรในมือได้ไหม ลองดูนะ Objection ยังไง มันไม่น่าใช่แล้ว sorry กูว่าแล้ว แบบนี้ไม่ใช่สติ อ๋อ โอ้ ฉันทำผิดโอเคลอง save กัน ทดลองกันทดลองนิดนึง นะฮะโอเค นี่เป็นยังต่อจะคอฉันโทรหาเพจให้หมดเลยนะอันนี้ตัวนี้คือเพจให้ดูหมดว่าเป็นไง นายตั้งใจที่จะนายคิดว่าจะโทรหาตำรวจใช่ไหม แต่นายไม่ได้โทรใช่ไหม ได้โปรดฟังเขาก่อนด้วย นายบอกว่านายโทรหาตำรวจแล้วไงต่อล่ะ แต่โทรศัพท์ที่นั่นไม่ทำงาน <laughs> โหให้หมด โทรศัพท์ไม่ทำงานเหรอ ใช่ใช่ไหมความว่าไม่ <laughs> ใช่ไม่ใช่ <laughs> ยังไงกันแน่ แต่นายบอกว่า you didn't go นายไม่ได้ไปเข้าไปใน อพาร์ตเมนต์นี่นาใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ that ฉันอธิบายได้นะ โทรศัพท์มันไร้สายอ่ะมันอยู่บนตู้ทางเดินอ่ะ ฉันเอื้อมถึงก็เลยพยายามที่จะโทรอ่ะ แล้วก็โทรไม่ได้ใช่ไหม อะไรขึ้นต่อไป ไปที่สวนสาธารณะแล้วก็พบโทรศัพท์ โหยหมดโหยหมดทุกอย่าง ทำไมใช้โทรศัพท์สาธารณะล่ะ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์อะโทรศัพท์มือถืออะ แล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงบ่ายๆแล้วก็ไม่ There was no answer at the nearby apartment. There was no หมายความว่าไง There was no answer at the nearby apartment ไม่เข้าใจ อะไร what ตอนโทรกี่โมงอะ จำได้เลยว่า10 บ่ายโมง ผมรู้สึกว่าข้อนี้แหละ แต่ว่าขอลองเทสเลย เดี๋ยวเส บ่ายโมงจริงเหรอ ใช่บ่ายโมงจริงๆ เขาดูมั่นใจมากนะ บ่ายโมงเหรอ ไร แปลกหรือเปล่าครับนาย ลองดูหลักฐานสิ นั่นไง ดูเวลายืดเวลาตายมึงนะ Objection มึงชี้หามึง นายบอกว่านายเจอร่างกายของเธอตอนบ่ายโมงใช่ไหมล่ะมั่นใจปะ มั่นใจบ่ายโมงเป๊ะๆเลย ปึ้งมึง ตรงๆเลยนะฉันเชื่อว่าฉันว่ามันไม่น่าจะใช่นะ หลักฐานที่มึงบอกไอ้ แต่สถานการณ์อ่ะ มันที่รายงานในเวลาการตายอะจ้ะ เวลาตายของเธอก็คือ4 โมงเย็น ไม่มีใคร ไม่น่าจะเจอศพตอนบ่ายโมงนะ แล้ว3 ชั่วโมงก่อนหน้านี้หมายความว่าไงเนี่ย อาจจะเหงื่อออกแล้ว อะไรโอ้นั่นมันโอ้ มึงตาย เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่อันจำเวลาผิดเปล่า ไม่ผิดไม่ผิด หลังจากหลักฐานพวกนี้ฉันพบว่ามันเชื่อยากกันเนี่ย คุณสาวิต ทำไมเจอร่างกายของเธอตอนบ่ายโมงอะจ๊ะ ฉัน มันเป็นคำถามที่ดีนะ เยี่ยมมากไรจ๋า ถึงเวลาจัดการเขาให้สิ้นซากแล้ว จากการชี้หลักฐานให้มึงเลย แต่โกหกก็หกไม่ได้หรอกเนี้ยลองหาหลักฐานที่ ควรจะให้เหรอหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจำได้แล้วมาละ จะได้หลักฐานอะไรเพิ่มอีกเหรอ What the ไหนเขาไง เอาละมันมีข้อแก้ตัวไหม เซฟ9มา รู้ไหม ตอนที่ฉัน พบร่างกายของเธอฉันได้เวลา มีเสียงบอกเวลาด้วย มาจาก tv แต่ว่ามันอาจจะช้าไป3 ชั่วโมงป่ะเนี่ยเร็วไป3 ชั่วโมง I guess the victim must have been watch ที่เหยื่อจะดู tv อยู่หรือว่าเทปโปรแกรมก็ได้ ฉันเลยคิดว่าเป็นบ่ายโมงอะ ไฟดับ เสร็จกูมึงเสร็จกูแน่ ก็ต้องทีมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ไฟดับใช่ไหม ไฟดับวันไหนวะนั่งไง ยื่นเลยเดี๋ยวยื่นเลยยื่นเลย มึงเสร็จกูแน่ ซาวิดมึงเสร็จกูแน่ไม่รอดไม่รอดอ่ะไม่รอดไม่รอดอ่ะ อะไรเข้าใจเหรอ นี่เสียงเทปโปรแกรมเหรอคุณ wright ถึงเวลาตัดสินมึงแล้วอ่ะ <laughs> wright จ๋า รู้ใช่ไหมทำไงต่อไป ฉันรู้แล้วแหละ <laughs> มึงตาย ตาต่อตาฟันต่อฟัน มึงมา เธอทำนะ voice television พ่อมึงไม่ต้องเลย <laughs> มาอยู่ไหน เวลา blackout present เนี่ยแหละมึง เดี๋ยวก่อนมึง ไฟดับตอนนั้นนี่วา รู้เปล่าว่าไฟมันดับตอนแต่เที่ยงถึง6 โมงเย็นแล้วตอนนั้น4 ถึง 5 โมงแล้วมึงจะเปิดไฟได้ไง tv เปิดได้ไงจ๊ะ ไม่มีทางได้ยินเสียงโทรศัพท์ <laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์ tv หรือว่าวิดีโอหรอจ๊ะ ไม่ ฉัน พยานมีเหตุผล ไม่ใช่พยาน อัยการเอ้ยสักอย่างหนึ่งมีเหตุผล มีคำอธิบายไหมจ๊ะคุณซาวิด ไม่ฉัน คิดไม่ออกอ่ะ รอก่อนฉันจำเลยอะไรอีกกูมีอะไรในมือมึงนะอะไร ได้โปรดพูดดีๆเดี๋ยวมึงจะโดนข้อหาพูด <laughs> คือ ค่อยๆพูดค่อยๆคิดหลักฐานตั้งแต่เริ่มแรกนะ ถ้าเกิดทำผิดพลาดอีกแล้วก็อาจจะมีผลกับนายก็ได้ <laughs> มันอาจจะฟังดูแปลกนะแปลกมากๆเลย มึงเป็นอะไร มึงจะตายหาแล้ว ขอโทษทีผู้พิพากษา ศาลที่เคารพ ฉันมัน ตอนนี้เจอศพมันท่านตกใจมากเลย เอาละโอเคคุณซาบิด ขอดูหลักฐานมึงอีกรอบนึงนะไม่งั้นมึงตายแน่ๆเลย อะไรหลักฐานมึงได้อีกมา เดี๋ยว save ก่อนแต่กูเชื่อว่ากูชนะมึงแน่ๆไม่เหลืออะไร จะแก้ตัวแล้วจริงๆแล้วฉันไม่ได้ยินเวลานะฉันเห็นเอาละมึงเห็นอะไร table clock ฉันเห็น นาฬิกา อยู่ตรงหัวเตียงเอ้ยบน โต๊ะ นาฬิกาตั้งโต๊ะอยู่ตรงนั้นอ่ะใช่ อุปกรณ์ในการฆ่าแหละ อุปกรณ์ในการฆ่า เรื่องสิ่งฉันเห็นอ่ะ มันบอกว่ามันเห็นฉากฆาตกรรมนะ เห็นนาฬิกาใช่ไหมแต่ไม่ใช่อ่ะ เอาละ ครับ ถึงเวลาตัดสินมึงแล้ว <laughs> มึงไม่รอดเหรอ ซอลเหรอ table clock เหรอ <laughs> มึงตาย เดี๋ยวก่อนสิเพศ อุปกรณ์ที่แกฆาตกรรมมันไม่ใช่นาฬิกานะเป็นรูปปั้น แล้วทำไมมันเป็นนาฬิกาได้ล่ะ ว้า อ๋อแล้วมันทำเปลี่ยนท่าแล้ว นายกับไอ้สิ่งนั้นน่ะแล้วก็หลักฐานนั่นน่ะ คิดว่านายเป็นใครกันแน่ ตอบคำถามฉันมาเดี๋ยวนี้คุณซาวิด เอ้ยฉันเห็นมันนะโอเคเป็นนาฬิกา ตอนนี้ก็ลบบางทีมันอาจจะ ใช่คุณเพน อ๋อรูปปั้นมันเป็นนาฬิกา โอ้ สุดยอดมึงตายมึงเละ อ๋อไม่ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปจะไม่รู้ว่ามันเป็นนาฬิกาแต่ถ้าเกิดคนที่เฉพาะคนที่ตีจะรู้เท่านั้นว่ามันเป็นนาฬิกาเพราะผมก็ไม่รู้มันเป็นนาฬิกา เพราะถ้าเกิด คนทั่วไปดูจะเป็นรูปปั้นใช่ไหม อ๋อล้ำลึกล้ำลึก รูปปั้นนั่นน่ะที่พยานบอกอ่ะเป็นรูปปั้นที่หน้าตาเป็นนาฬิกาที่หน้าตาเป็นรูปปั้น ตรงฐานมันน่ะเป็นสวิตช์ ที่สามารถกดดูเวลาได้ มันจะบอกเวลาดังมากเลย มันจะหน้าตามันดูไม่เหมือนนาฬิกา มันจะดูเหมือนรูปปั้นมากกว่านะฉันคิดว่างั้นนะ เข้าใจแล้วครับ ดังนั้นฆาตกร อาวุธที่ฆาตกรใช้ก็คือนาฬิกาตั้งโต๊ะใช่ไหมล่ะ อ่าฮะคุณ wright ดูเหมือนว่าพยาน จะพูดถูกนะว่าเป็นนาฬิกาแล้วมันจะรู้เรื่องว่าเป็นนาฬิกาล่ะ problem กูมีแน่ แต่ไม่เคารพ มีช่องว่างอยู่ในที่พยานพูดอยู่นะ มีแค่วิธีเดียวที่จะรู้ว่า อาวุธคือนาฬิกาก็เมื่อ เป็นคนถือมันเองนะ ถึงแม้จะดูผ่านสิ่งใดก็ตามก็ไม่มีทางเห็นว่ามันเป็นนาฬิกาแน่ๆเลยผ่านทางเดินอพาร์ตเมนต์ ชัดเจนหลักฐานขัดแย้งกัน จริงด้วย พยานรู้ว่า มันเป็นนาฬิกาเพราะว่า เขา เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ knew the victim ควรจะเป็นข้อไหนวะ <laughs> ถามจริง รู้จักเหยื่อ บอกฉันมาซิจริงหรือเปล่าที่คุณรู้จักเหยื่อด้วย จริงๆแล้ว คุณคือ พ่อเล้าของเขา ตรงๆนะครับคุณซาวิด <laughs> ตรงๆเหรอ ฉันพูดตรงๆตลอดฉันพูดความจริงตลอดนะ ตอนนี้เคารพ พวกเรามีข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเหยื่อนะ คุณอ๋อแฟรงค์นี่คือแฟรงค์ซาวิดอ่ะนึก ว่าแฟรงค์ตรงๆคุณแฟรงค์ซาวิด ไม่ได้ไปไหนเลย ฮะโอ้จริงเหรอเอาเวรกรรม ได้โปรดคุณ wright ถ้าเขาหาเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคุณแล้วก็ หาความจริงอื่นดีกว่าไหม ครับครับโอเคครับ <laughs> ตอนนี้เคารพขอคิดเรื่องนี้แป๊บนึงนะ เอาอะไรกันเลยอ่ะ คุณโกหก คุณอยู่ในบ้านในที่พักที่นั้นในวันที่ฆาตกรรม โอ้ใช่ พิสูจน์สิพิสูจน์ว่าฉันอยู่ที่นั่นสิ ฉันทำได้ดีกว่านั้นเนี่ยฉันรู้ว่านายเป็นคนฆ่าเขาเธอเลย นายเป็นคนทุบเขาด้วยนาฬิกาแล้วก็ ตกใจเสียงนาฬิกาด้วย เรื่องเสียงที่นายได้ยิน โอ้ my god ตุ้ม มีขอได้ขอมาอีกแล้วว่าอะไรอ่ะ เอาละ ได้โปรดพูดต่อเลยคุณ wright โอเคคือทุกให้เงียบๆทุกคนเงียบๆครับศาลที่เคารพ What โอ้ คุณซาวิด เสียงนั่นน่ะทำให้คุณตกใจ อย่างรุนแรง แล้ว เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ตอนที่เสียงอุปกรณ์ที่คุณฆ่า มันดังขึ้นมาตอนที่คุณตีไปที่เหยื่อ เสียงนั่นน่ะมันฝังอยู่ในตัวในหัวคุณ มันทำให้คุณมั่นใจเรื่องเวลาไงล่ะ ตัดสินมึงตาย หมายความว่าไงอ่ะ นี่มันไม่ที่หลักฐานนะเว้ย พื้นฐานเหรอ ไม่จำเป็นเหรอไม่เกี่ยวเหรอ ดูที่หน้าของเหยื่อพยานสิ พยานเป็นอีลาบออะไรคืออีลาโบราทอรี่ พยานอูดเดอะวินเนส วางแผนรอบคอบป่ะเนี่ย คุณเป็นคนตีเหยื่อได้ในการหรือเปล่า ฉัน วันนั้นอ่ะฉันไม่ได้ ไอ ดูสินั่นนาฬิกาว่าแต่เอ้าหัวเอาเฮ้ยปาใส่หน้าทำไมอ่ะเฮ้ยหัวร้อนเนี่ย หุบปากหุบปากหุบปากฉันเกลียดได้ หัวดึง เวรกรรม มันนายนั่นแหละฉันบอกแล้ว มันนายแหละฉันเห็นนาย เขาฆ่าเธอแล้ว เขาควรจะถูกเผาให้เขาตาย แล้วก็ว่าไงอ่ะไม่มึง ศาลที่เคารพศาลที่เคารพเงียบซะ ฉันจะพูดอะไรบางอย่าง ศาลเดี๋ยวก่อนครับผู้พิพากษาเดี๋ยวก่อน มันไม่มีหลักฐานที่จะ บอกว่า จำเลยไม่ผิดนะ คุณไร ครับ มั่นใจนะว่าพยานได้ยินเสียงของนาฬิกา มีหลักฐานอื่นไหม ถึงเวลาแล้วของฉันแล้วสินะ ฉันต้องคิดให้รอบคอบ ครับศาลที่เคารพ เสียงที่คุณซาวิดได้ยินเป็นนาฬิกาแน่ๆมาแล้ว เอฟเฟก มันง่ายมาก ตรวจสอบแบตเตอรี่ทำ